งานทางด้านสุขภาพของประชาชนนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรก็จะดำเนินการ ในส่วนต่างๆที่สำคัญนะครับ ประเด็นแรกเนื่องจากขณะนี้พื้นที่ชุมชนประชาชนมีความแตกตื่นหรือมีความตื่นตระหนกมากในเรื่องของสารโลหะหนักในร่างกาย เพราะฉะนั้นทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะได้ประสานให้ทางโรงพยาบาลพิจิตรและศูนย์สุขภาพจิตที่ 8 นครสวรรค์ จัดทีมจิตแพทย์และทีม เจ้าหน้าที่ทางจิตวิทยาลงไปในพื้นที่เพื่อจะทำความเข้าใจกับชุมชน ในส่วนถัดมาทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะได้ แยกแยะกลุ่มคนที่ตรวจ เลือดและตรวจปัสสาวะ ซึ่งทางคุณหญิงพรทิพย์เข้ามาตรวจไว้ใน 700 กว่ารายเนี่ยแยกแยะออกมาเป็น 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่พบโลหะหนักในร่างกาย และมีอาการก็เรียกว่ากลุ่มป่วย กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่พบโลหะหนักแต่ไม่มีอาการเรียกว่ากลุ่มเสี่ยง และกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่ไม่พบโลหะหนักหรือพบแล้วยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานก็ถือเป็นกลุ่มปกติ แล้วก็ให้การดูแลรักษาไปตาม กลุ่มป่วยก็ไปรักษานะครับ กลุ่มเสี่ยงก็ไปดูว่าจะทำอย่างไรที่จะลดสารพิษลงได้ แล้วทั้ง 3 กลุ่มก็จะมีการเฝ้าระวังต่อไป ในส่วนของกลุ่มเสี่ยงที่สำคัญขณะนี้ก็จะทำโครงการในระยะต้นคือโครงการใช้วิธีการทางแพทย์ทางเลือก ของหมอเขียว เพื่อจะเข้าจัดอบรมใน 4 รุ่นนะครับ รุ่นแรกจะดำเนินการในวันที่ 14 ถึง 15 กุมภาพันธ์นี้ เพื่อจะจัดอบรมให้ คนที่มี สารโลหะหนักในร่างกายเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการบริโภค
57เตรียมไว้นะครับ
ครับ เชิญครับ 49